อุ้ยทำไมแม่งทำไมตามไม่ทันวะเนี่ยติดเทอร์โบไงวะเนี่ยโฟ <laughs> มีเทอร์โบไหมมีเทอร์โบอุ๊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 บ
เอ้ยไม่
โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้
เย้
แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับน้องโฟกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับภายในคลิปนี้เป็นคอนเซปต์แรกเลยนั่นเองนะครับที่เราได้ทำการชวนน้องโฟมาเปิดประเด็นเลยนั่นเองนะฮะคอนเซปต์นี้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดจากซินามินั่นเองนะครับภายในแต่ละสัปดาห์เราจะเปลี่ยนรูปแบบกันไปเรื่อยๆแต่ว่ายังอยู่ในรูปแบบของเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับสำหรับภายในวันนี้เราจะจับเวลานะฮะจนกว่าซินามิจะมานั่นเองหลังจากที่ซินามิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาสู้กันนั่นเองนะครับระหว่างที่เรารอซินามิเราก็จะไปหาแร่กันอยู่เนาะ โอเคฮะอ่าสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะแม่งไม่มีนี่หว่าเอาใหม่โอเค
โอเค
<laughs> แม่งคลิปแรกเนี่ยลืมไปโอเคครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองสำหรับใครที่อยากติดตามน้องโฟนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างใต้ description แล้วนะไอโฟอย่าแย่งแหล่งพี่นะพี่เห็นหลุมแล้วโอ้โหไรหลุมมาก มามาเดี๋ยวก่อนนะ
โอเคนี่เริ่มเลยเริ่มแล้วใช่ไหม
yes เริ่มเลย โอเคเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหทำไมไม้มันตัดนานจังวะเนี่ย ทำไมพี่เล่นคนเดียวแม่งตัดไวไว โอเค อ่าโอ้ยมีม้าด้วยโอ้ยม้าตัวดำเมี่ยมเลยว่ะโฟ
อืม
<laughs> ม้าตัวดำเมี่ยมเลยว่ะโอ้โห โอเค ป๊บ
โอึเค
เรียบร้อยอ้ายโฟหมูบึ้มว่ะหมูบึ้ม part นี้น่าจะ easy แล้วจริงเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บเราทำอะไรก่อนดีคุณผู้ชมเอ่อทำเป็น pickaxe ก่อนแล้วกันเนาะอ่า ปึ๊บเรียบร้อยโฟโทระดับพี่ <laughs> เอ้ยโฟจะแย่งหลุมพี่แล้วกัน <laughs> ขอแค่นั้นพอโอเคฮะตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นั่นเองนะฮะเรื่องของการวิ่งนี่ค่อนข้างจะงงน่าดูนะฮะกด
เย่
control แล้วมันไม่วิ่งไวว่ะแต่ว่ามันดันซูมให้เฉยเลย
พี่เปลี่ยนปุ่มดิ
โห ในนี้หืมเออว่ามันสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนเป็นตัว C ก็ work เนี่ยโอเคฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บเราเอาอะไรก่อนดีวะ pickaxe ก่อนดีกว่า มาโฟหวังว่าเราคงน่าจะเจอเหล็กกันบ้างนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่เจอเลยนะอุ้ยเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วทำไมเล่นแบบนี้ทำไมแม่งแบบเจอเจอง่ายมากอะแต่พอเวลาพี่เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์คนเดียวใช่ป่ะแม่งจะแบบโหกว่าจะเจอทีแบบแทบร้องอะไรเงี้ยโอเคโอ้ยได้มาสี่ก้อนนะโฟเสร็จแล้วพลาดแล้วโฟ
ไวไป
โอเค
อืม
โอ้ยตอนนี้โคบึ้มว่ะเดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปฆ่าหมูข้างบนกัน โอเคโอ้ยโคบึ้มจริงๆเนี่ยเฮ้นี่มันชั้นที่เท่าไหร่เองทำไมเจอเหล็กแล้วปกติเหล็กนี่มันจะเกิดประมาณชั้นไหนนะโฟ
มันอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าผมเจอบ่อยนะมันมาปากถ้ำอะก็เจอแล้ว
ใช่เออนี่นี่พี่ก็อยู่ปากถ้ำนี่ก็เจอเลยก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเจอง่ายๆ ปกตินี่แบบโอ้โหลงลึกขนาดชั้นสิบชั้นสิบเอ็ดโอ้โห ยังไม่ค่อยจะเจอเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราเก็บหินก่อนอ่าเราจะได้เอาไปเผากัน
อืม โอ้ยพี่เก็บลงเหมืองแล้วเหรอ
ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ยังเลยยังอยู่ปากอ่าวอยู่เลย
อยู่นี่
อยู่ปากอ่าวนี่มันโอ้โหช้ำหัวใจมากเดี๋ยวก่อนนะเราต้องไปฆ่าหมูอ่ะเออว่าตอนนี้เราต้องการอาหารมาก นะ ถ้าเกิดเราใช้ pickaxe ฆ่าได้ใช่ไหมอ่าเอามาสักตัวหนึ่งนี่ก็ work เอา <laughs> นี่อืมอืมโอเคไม่มี delay ในการตีก็ถือว่า work แล้วสำหรับพี่เนี่ย โอเคกินก่อนแล้วกัน
จับแมว
อืมถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆนี่โอ้โห
อือหือ
มีการ delay เหลือเกินไอ้โฟหมูหายไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> โฟแม่งรีบว่ะโอ้โหหมู
ไม่ไม่ผมได้ไม่กี่ตัวเองนะ
หมูหายไปไหนหมดก็ไม่รู้มีแต่แกะไหมแล้วกันนะอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ทำการ craft ดาบก่อนเลยแล้วกัน อ่าเรียบร้อยเว้ยได้ขนได้นี่มาด้วยได้ไข่มา แล้วกันนะมาไอ้เจอตัวนี้เจอตัวนี้อุ้ยมีสองตัวมีสองโอ้โหโอ้โหครั้งเดียวครั้งเดียวจอดเลยว่ะอึ๊บอึ๊บอือหือแถบนี้ขอแถบนี้ขอ
พี่เจอเหล็กเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เจอมาสี่แล้วตอนนี้ใช้มาสองแล้วเอาทำดาบอืมลงไปสักนิดนึงนี่พี่ว่า
อืม
confirm แน่นอนว่าต้องเจอมากกว่านี้แล้วก่อนนะทำไมได้กันมาเก้าชิ้นเองอะได้มาอย่างน้อยอะ โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ด้วยอืมก่อนนะ อึ๊บเรียบร้อยครับเฮ้ยได้มาสิบไปเฮ้ยทำไมมัน drop น้อยจังตัวหนึ่งได้แค่ชิ้นเดียวเองเหรอเนี่ยทำไมบางตัวได้ตั้งสามชิ้นเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่แล้วแต่ตัวอีกมั้ง
เออทำไม drop น้อยน้อย
เนื้อน้อยเนื้อน้อย
เหนือน้อยเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยครับต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการ craft torch อ่าเดี๋ยวเราจะลงเหมืองแล้วนะโฟโชคดี
อันนี้เราห้ามตายใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ใช่ยังอย่าเพิ่งตายดีอย่าเพิ่งรีบโอ้โหซินามิยังไม่มาเลยรีบเลยเหรอเนี่ย โอเคในถ้ำนี้หวังว่าน่าจะมีของดีนะฮะโอ้มืดว่ะเฮ้ย โฟโฟลงมาข้างล่างแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อตกใจพี่เปิดมาเจอไอ้นี่เลยเจอไม้นะเอ้ยใครวะอ๋อโฟนี่วะ
<laughs>
<laughs> โธ่ตกใจหมดแน่
ตันพี่ทางนั้นตัน
เดี๋ยวก่อนตันเหรอแสดงว่าเราต้องไปหาหลุมใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยรีบของใครนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าอย่า เดี๋ยวกันนะโอ้โหถ้าเกิดมึงจะเผาขนาดนี้ นอนรอยังได้เลย โคตรจะช้า แล้วกันนะเดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อนดีกว่าขวานปึ๊บใครเขามายืนข้างๆเอาไม่ใช่เนาะเริ่มหลอนเองแล้ว
อย่าพี่อย่าอย่าอย่าร้อนอย่าร้อน
เห็นหมู เห็นหมูแล้วแบบหลอนเลยนึกว่าโฟมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้โอเคฮะได้มาห้าก็พอแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเราย้ายถิ่นฐานดีกว่าตรงนี้มันไม่มีใช่ไหมแสดงว่าพี่ต้องย้ายหลุมแล้วแหละ เอ
ใช่เหมือนผมเลยผมกำลังหาหลุมอื่นอยู่
เลยหลุมอื่นอยู่แล้วก็นะโฟอย่าอย่าพลาดอย่าพลาดหลุมเดียวกันหรือเปล่าวะเฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ
นะ
<laughs> ขึ้นไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บนี่เอ้ยหลุมนี้อะ
อืม
หลุมนี้โฟน่าตะลุยแล้วแน่เลยอยู่ข้างล่างแน่นอน เอ เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าฮะคุณผู้ชมเอตรงซ้ายนี่มันจะมีหลุมไหม ไม่น่าจะมีนะเนี่ยฝั่งนี้ไม่ค่อยจะมีอ่ะไม่ค่อย work เลยฝั่งเนี้ย เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
ผม เดินไกลแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย
<laughs> โอ้ยอยากไกลมากโอ้โหอาหารหมดแล้วไปไปมาๆก็อยู่ที่เดิมเดี๋ยวโฟ
เลวินเจเลวิน
ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย เจอแล้วโฟเจอแล้วแน่เลยเดี๋ยวนะ แถวนี้มันต้องมีดิวะ
ไม่พี่ผมเจอไม้
อุ้ยตกมาที่เดิม มันต้องมีดิวะแถวเนี้ยมัน
มีลาวา
เอ๊ะ มันต้องมีแถวเนี้ยโถ แน่นอนนะแถวเนี้ย เดี๋ยวนะตรงนู้นน่ะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยว้าวตรงนี้ไงโอ้โห โฟไม่เห็นแน่นอนรอบนี้ ทุกคนนะหวังว่าเราคงจะเจอเหล็กนะฮะคุณผู้ชม โอเคทำการขุดโคก่อนส่วนมากเหล็กนี่ชอบอยู่ใกล้โคเนาะโอ้โหมีโคอันเดียว
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยอมใจเลยลงมานี่เจอโคอันเดียว แม่ โอเค แล้วในทรายนี่มีปะเนี่ย ในทรายในทรายจะมีเหรอวะเหล็ก ไม่มีหรอกเนาะ โอเคเออแถวนี้
ผมเจอเหมืองคนตันด้วย
โอ้ยใช่เหรอ
เหมืองตัน
ตายแล้ว แล้วกันนะทำไมพี่ไม่เห็นเจออะไรกับเขามั่งเลยวะ <laughs> เดินอยู่คนเดียวโคตรหลอนเลย เอ๊แถวนู้นมันไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยว่ะโอ้โห มีปะไม่มีเลยเนาะคุณผู้ชมเออเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีทรายอยู่มีทรายอยู่ น่าจะเหมืองทรายข้างล่างโอ้ใช่ด้วยโอ้ยเจอเหล็กแล้ว
เฮ้ยเกือบ
โปร
เกือบตายแล้วเมื่อกี้ผมเกือบตายแล้วเองลืมดูอาหารตัวเอง
ใช่เหรอโอ้ตายแล้ว
เหลือหนึ่ง
ใจเย็นโฟใจเย็นโอ้ยลงโอ้โห
ย่างแล้ว
โฟ
ไอพี่เจอเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตกใจโอ้เป็นค้างคาวโฟโอ้โหกลางทะเลทรายก็มีว่ะ โอ้สุดยอดอูมามิมากเลยโฟได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแปด เก้าสิบ
อืม
ทีเดียวเจอสิบว่ะสิบเอ็ดด้วยว่ะโฟโอ้โห work ว่ะ work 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 ใต้นี้อ่าใต้นี้ตะลุยต่อเลยโอ้โห แล้วกันนะไม่ใช่ตายเพราะ monster นะเว้ย โหตายเพราะโอ้ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วโอเคโฟมาหาพี่เปล่าตรงนี้เหล็กบึ้มเลยอะ โอ้โหอืม
ผมอยู่ในเหมืองแล้วตอนนี้
อืมโอเคอ่าโฟอยู่ในเหมืองใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่
เอ้ยเหมืองตันอีกแล้ว
สานฝันต่อ <laughs> มาตรงทะเลทรายโอ้โหเหล็กอย่างเยอะอะโฟมาตรงทะเลทราย เดี๋ยวก่อนนะมันจุดพลุได้ไหมจุดพลุไม่ได้นี่หว่ามันต้อง craft ใช่ไหมโอ้ชาตินี้มีพลุหรือเปล่า ไม่น่าจะมี
เอ้ยไม่มีมั้ง
ไม่มีใช่ไหมโอเคโอ้โหเหล็กโคตรเยอะอะทำไมตอนผมเล่น Survival นี่ไม่มีแบบนี้บ้างคุณผู้ชม <laughs> เหล็กเยอะจริงๆโฟเดี๋ยวก่อนนะนี่เราลงมาแป๊บเดียวได้เท่าไหร่วะเนี่ย
อ๋อตันอีกแล้ว
โอเคโหลงมาได้ยี่สิบเอ็ดก้อนว่ะโฟ ลงมายี่สิบเอ็ดก้อน
โคตรแจ่มเลย
เออ ลงมาได้ยี่สิบเอ็ดก้อนเลยอะโหสุดยอดมากฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ต้องเก็บโคก่อนโอ้โห
เฮ้ย
ให้ตายเถอะฝั่งนี้ก็มีโอ้ตายตายตายดูดก่อนดูดก่อนโอเค โอเคประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วโฟโฟมาหาพี่ก็ได้นะเหล็กเยอะเกินเลยอะ โอ้โห
เยอะมากเลยเหรอ
โอ้โหเยอะมากๆอะ <laughs> เดี๋ยวพี่ออกไปรับรอแป๊บโอ้โหเยอะจริงๆคือจุดหนึ่งนี่มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่ก้อนเดียวมันมีอยู่ประมาณสี่ห้าก้อนเลยอะ
เฮ้ย
โอ้โห แล้วมันมีหลายจุดมากอะมามามาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปรับอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าโฟมาเดินเดินมาตรงทะเลทรายอะอยู่ไหม
ผมอยู่เลวีนอ่ะ
โฟอยู่ตรง โอเคแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะโฟ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยชิบหายแล้ว
โฟอยู่ไหนนี่ โฟอยู่ไหนวะเนี่ย
skeleton จากไหนวะ
โอ้โฟเอ้ย สงสัยน่าจะแย่เนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเราทำการเผาของกันเลยละกันเนาะสงสัยเราคงจะไม่ได้เจอกับโฟแล้วแน่เลยอะ เพราะโฟอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค
ใช่ผมเดินออกมาไกลมาก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอเค อ่าตั้งเตาเผาเลยฮะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเก็บโคก่อนเก็บโคก่อนโอ้โหของบึ้มมาก โอเค
เอาก่อนแล้วกัน
อ่าแล้วก่อนนะไอ้ค้างคาวนี่มันบินเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> บินบินตลอดนะแล้วทุก part นี่คือต้องมีแม่งตลอดเลยอ่าคาเรียบร้อยแล้วแม่น่าจะ drop เนื้อค้างคาวมาบ้าง
อืม
drop มานี่คง
อนาคตมันอาจจะมีอัพ
<laughs> เอาเกตเหรอเออรู้หรือเปล่าเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะหนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสองหรือเปล่าวะหนึ่งจุดสิบสองเออใช่ใช่มาแล้วแต่อยู่ใน
อ้าวเหรอ
snapshot
อ๋อ
snapshot ใช่
ตกใจหมดนึกว่าแบบมาแล้วเมื่อกี้ผมดูมันยังไม่มี
ใช่ยังไม่มียังไม่มีแต่ว่าอยู่ในตัวของ snapshot อยู่แต่เหมือนกับว่า
รู้สึกว่ามีบล็อกใหม่ๆใช่ไหม
ใช่มีบล็อกใหม่มาเป็นบล็อกสีเลยเหมือนไอ้เนี่ย
ใช่ผมนั่งดูแล้ว
กิน อ่าอะไรวะ green screen อะมาแบบนั้นเลยแต่มีหลายสีไม่ได้มีแค่สีนั้นสีเดียว อืม
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนนะผมต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยอ๋อโอเค เราเอาเตาเผาเพิ่มแล้วกันคุณผู้ชม
โอเค
ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับนะโฟรอบนี้โฟพลาดแล้ว
<coughs>
โอเค ปึ๊บ
พี่ฟูเหล็กยัง
ฮะยังยังกำลังกำลังเผาอยู่กำลังเผาอยู่โอ้โหไม่งั้นชุดแน่นแล้วโฟจริง แน่นเต็มเปี่ยมเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยได้มาเจ็ดว่ะ โห อุ๊บอุ๊บ ปึ๊บเอาชุดก่อนเลย แล้วก็กางเกงอ้าว ไม่ได้ว่ะ ก่อนนะโอเคได้เกาะก่อนก็ยังดีอือหือ เก็บแป๊บแป๊บนี่เราได้ อี เอ็กซ์ พี เวลสามเลยเนี่ยโฟ โคตรจะเยอะเลย
ผมก็เวลสามละ
เออเก็บแป๊บเดียวเองเก็บแป๊บเดียวจริงๆเนี่ยโอเคในนี้มีอะไรไหมโอ้ยในนี้ทางออกนี่ว่าโธ่ มีทางออกแล้วก็ไม่บอก โอ้โห หลุมมันเล็กนิดเดียวนี่ว่ะ แล้วก่อนนะ เกิดมาตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ แถวนี้ใช่ไหม ไม่เจอโฟเหมือนเดิมอ่ะ โฟอยู่โลกไหนวะเนี่ย <laughs> เล่นอยู่โบเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย
อยู่ไกลอ่ะ
เออ น่าจะไกลน่าดูเลย โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ คุณผู้ชม อ่า ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลาแล้วนะโฟ ซินามิน่าจะใกล้มาแล้วแหละ
เอ้ย
โอเค
เฮ้ยลืมดูเลย
โอ้ย เอาแล้วโฟ โดนแน่ โดนแน่ หลังจากที่เราไม่ได้เล่น พี วี พี มานานมาก โอ้โห นานจริงๆนะเนี่ย หลังจากที่เราปิดโปรเจกต์เบสวอลไป
ใช่
โอ้ pickaxe พังเลยว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินมาเอาใหม่ อ่า เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม อ้าว สองอัน หวังว่ามันอยู่ที่เดิมนะ ไม่ใช่ว่าโฟมาซิ่วตอนไหนนี่ไม่เอานะ เออกางเกง ปึ๊บโห
แอบจิก
เนี่ยจิก มีจิก มีจิก แล้วก็ อ่ะ ไหนๆมันเหลือ เดี๋ยวเราเอา
อ่าฮะอืมมีเหลือด้วยอืม
pickaxe เลยกัน เหลือ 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 เอา pickaxe ก่อน เอา pickaxe เอกก่อน หวังว่ามันคงไม่หายนะเหล็กพี่อะ <laughs> ไม่ใช่ว่ากลับมาทีนึงเหล็กหายนี่ไม่เอานะโฟนะ เอ
ยังไม่รู้พี่อยู่ไหนเลยตอนเนี้ย
อ <laughs> โอเค
ง่ายๆจำทางกลับไม่ได้
<laughs> ดีแล้ว ดีแล้ว โอเค โอ้โห บึ้มมาก โคก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เยอะหลายแบบเลย โอเคฮะ มา มา อ่า นี่ถ้าเกิดลงหรืออีกก็น่าจะเจออีกนะ น่าจะเจอของดีมากกว่านี้
เจอพวกเพชรอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ น่าจะเจอ โอ้ น่าจะเจอเยอะเลยแบบนั้นอะ โอเคครับ ทรายเหรอ ทรายไม่ต้องการอะ เราต้องไม่ต้องการอะไรมั่ง
โอเคโอเค
โอเค อู้ ได้ยินเสียงหลอนๆด้วยเฮ้ย โอเคครับ อุ้ย ได้มาห้าแล้วโฟ อ่า เหลืออะไรไว้เนี่ย โอ้โห ยังไม่ครบอีกเหรอวะเนี่ย ต้องรออีก โอเค ตอนนี้โฟ ชุดฟูยัง
เจอโฟแล้วไหมขาไอ้ขารองเท้ากำลังรอเผาอยู่
จะ อะไรวะเหมือนพี่เลย โฟอยู่ที่เดียวกับพี่ปะวะ พี่ก็ขัดรองเท้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เหล็กยังบึ้มมาโฟเอ้ย โอเค เก็บเพิ่มให้ก็ได้ อ๋อ ได้มาอีกสามบล็อกว่ะ โอเค โห บึ้มจริงๆไว้แถวนี้ โอเคครับ อ่า ได้มาสามแล้วเว้ย ได้มาสามแล้วอีกแค่ก้อนเดียวเว้ยโฟ
กำลังนั่งเล่น ยู เอส ซี เลยตอนนี้
<laughs> โอ้ อี เอ็กซ์ พี เวลห้าแล้วอะ แป๊บเดียวเอง ขุดไปขุดมา เรียบร้อยโฟ มามา โอเคฮะคุณผู้ชม เรียบร้อยแค่นี้เราก็น่าจะพอนะฮะ
อยู่กลางใช่ไหม
ดูซิว่าซินามิจะมายังโฟ น่าจะใกล้แล้วแหละมั้ง เออ เวลา เวลาที่มันจะเกิดนี่ก็ประมาณ สิบห้าสิบหก นาทีได้แหละ โอเค แล้วจะขึ้นยังไงไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มีเหล็กไหม เออ ไม่ใช่มีเหล็ก
ไม่มีบล็อกขึ้นเหมือนกันเลยหาอ่าน
มีหิน <laughs> โอ้โห ไม่พอว่ะ โอเค เรียบร้อยฮะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ หา หาที่กระโดดก่อน หืม เราเล่นเวอร์ชันสูงๆ แล้วพอมาเล่นเวอร์ชันนี้ใช่ป่ะ เวลากด control เนี่ยแทนที่มันจะวิ่งไว มันกลับ มันกลับซูมซะงั้นอ่ะ มันเลยรู้สึกแปลกๆ โอเค โฟซินามิมาแล้ว <laughs> ซินามิมาแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้ craft เรือเลยอ่ะ แล้วใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวโต๊ะ craft โต๊ะ craft เดี๋ยวกันนะโอ้ยยังไม่ได้ craft เรือเลยว่ะโอเคเรียบร้อยโฟมาเราพร้อมแล้วอ่ามีโต๊ะ craft โฟใช่ไหมโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องแล้วไม่เอาโต๊ะ craft กลับเหรอ โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้ซินามิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเราจะขึ้นไป พี วี พี กันด้านบนซินามินั่นเองนะครับโอเคโฟเราจะวิ่งเข้าหามันหรือว่าเราจะรอให้มันมาหาเอง
รอมันดีกว่า
รอมัน
เอ้ยผมอยากเห็นด้วยโอ้
โอ้โหมาซะสูง มาซะสูงเลยมึง
โหมาแบบ
โอ้โห
เตรียมเรือเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ เตรียมเรือรอไว้เลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหแม่งแม่งมามาไกลว่ะแม่งมาไกลว่ะโอ้ยเริ่มแหลกแล้วโฟโฟแหลกปะ
ใช่ใช่เริ่มแหลกแล้ว
เริ่มแหลกแล้วฮะโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะอืมเริ่มมาแล้วเว้ยโฟโอ้ยจี อ๋อโฟโฟเปิดประเด็นใช่ไหมโฟเปิดประเด็นใช่ไหม อืมเดี๋ยวก่อนนะโฟเปิดประเด็นโฟเปิดประเด็น
เฮ้ยโอ้โหแม่งโคตร
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยโฟเอ้ยมาเร็วเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอปรับของอะไรก่อนนิดนึงเพราะตอนนี้ของที่เราไม่ใช้ก็เยอะมากเลยเดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรดีวะเนี่ยไอ้นี่แล้วกันเนาะโอเคเฮ้ยมีไข่ด้วยว่ะแจ่มแจ่มแมวมากโฟเดี๋ยวก่อนนะทำไมเป็นอย่างนั้นวะน่ะ
เฮ้ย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 
<laughs> มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะโฟวางเรือรอเลยเหรอ
ทำไมอยู่ใต้ดินอ่ะ
<laughs> รอรอรอเฮ้ยมันสไลด์ได้ว่ะ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนเรือสไลด์บนดินได้อะโฟโอ้โห
ใช่
สุดยอด
นี่รอเลยครับผมจังหวะนี้
โคตรมูฟอะโคตรมูฟเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ตีตีเอาตีเรือไม่ได้ว่ะตีเรือไม่แตกว่ะชิบ
โอ้ย
แล้วทำไมโฟอยู่ข้างบนนะเด้อพี่อะ
มาแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่กำลังวิ่งเข้าไปหาเว้ยพี่เคยเจอแล้วนะพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัวมาแล้วโฟมาแล้วโอ้ยนี่ยิ่งกว่าไททานิกอีกนะเนี่ย
มาแล้ว
<laughs> ของเรานี่ยิ่งกว่าไททานิกอีกมาแล้วโฟมาแล้วมาแล้ว ทำไมเหมือนมันจะใกล้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเลยวะเหมือนมันจะถึงเลยไม่ถึงวะ เออถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วอู้ โอ้โอ้โฟไหนวะเอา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 เลยเลยเลย อ่าขึ้นมาโฟขึ้นมาเดี๋ยวก่อนนะเรือไม่ไม่ค่อยได้อย่างใจเลยไม่เหมือนเวอร์ชั่นใหม่ๆเลยว่ะ
มาแล้วผม
โอ้ยแล้วไมโฟไม่ขึ้นมาวะน่ะ ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว บอกแล้วอย่าวางเรือไว้ตรงนั้นไอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยเทเทระเบิดเลยเปิดฉาก พี วี พี เลยไหมหรือว่ายังไง
ได้ได้พี่
โอ้โหขับเรือวะแล้ว
อะไรเหมือนกัน
ขับเรือได้ฟันเนี่ยนะ แม่งน่าจะ hardcore ว่ะฮึบอืมอืมอืมโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันแม่งเกรียนนี่หว่าแม่งคิดแม่งเกรียนนี่หว่าอะไรวะโฟเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเราไม่ได้ craft เรือไว้แบบเยอะๆเลยอะ
เอาไม่เอาอ่ะ
แล้วเกิดเราโอ้โห โคตรจะไกลเลยว่ะ แล้วก่อนนะ เราเราโอ้เราไม่สามารถ craft ในตัวได้นี่หว่ามันต้องใช้ตั้งสามอันใช่ป่ะ โอเคมามา
โอ้ ย
หลุดหลุดจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอ่าโฟเมื่อกี้โฟทำอะไรไว้เมื่อกี้โฟทำอะไรไว้
เรือยังไม่เต็มเลยหนึ่ง
อืม เฮ้ย น้ำกระจายน้ำกระจายโอ้ยโอ้ยทำไมแม่งทำไมตามไม่ทันวะเนี่ยติดเทอร์โบไงวะเนี่ยโฟ มีเทอร์โบไหมมีเทอร์โบอุ๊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 บ
ไอ้ไม่ ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมีมีงี้ด้วยเหรอมีงี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยโฟตรงไปเลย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  โฟหลุดแน่ถ้าเกิดตรงไปอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยโฟแม่งอย่างงี้นี่เองเฮ้ยเรือแม่งได้ว่ะเรือยังใช้ได้อยู่เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออชิบหายจะหล่นละจะหล่นละ เรือบัมเหมือนเนี่ย
โอ้เขามีแต่รถบัมนี่เรือบัมว่ะนี่เรือบัม control ก็ยาก เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอึ๊กอึ๊กอึ๊ก
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยไปแล้ว
ไอ้
เฮ้ยจะใช้เรือจะใช้จะจะใช้เรืออู้เดี๋ยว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 ลงลงลงมีลงว่ะมีลงอืมโอ้ยทำไมทำไมโฟตีไกลวะทำไมโฟตีไกลวะ
โอ้อยู่ด้านอยู่ด้านล่างพี่ไง
อ๋ออยู่ด้านล่างมันไอ้นี่ได้เหรอแล้วก่อนนะ ยังไม่มีไม่มีเรือ โอ้ยเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้อยู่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 
โอ้ยชิบหายจะตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเอ้าแล้วทำไมหลอดหลอดหลอดอาหารอ้าวหลอดอาหารพี่มาแล้วรอบแรกหลอดอาหารหายนะเว้ยของพี่อ่ะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนที่ขับเรือ
ดม
เอ้ยโฟโฟ
เราเห็นเราเห็นเรา
มีการหนีมีการหนีเดี๋ยวก่อนนะแม่งไม่มีบอกให้วางเลยโว้ยเนี่ยจะได้โต๊ะครับ โฟอย่าหนีดิโอ้โห
เดี๋ยวผมไปเอาเรือไปเลย
อะไรเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนนะพี่กลับไปเอาเรือก่อนครับมาสักประมาณสามลำไหมจะได้แฟร์ๆเอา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 เรือไปไหนโฟโฟเฮ้ยมึงดูเรือด้วย เรือไปไหน เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออไอ้ลำนี้ของพี่ลำนี้ของพี่ไหนจัดมาแล้วลำนี้ของพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปดิ go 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 บุกเลยโอ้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 ยเกือบเกือบแตกเกือบแตกเกือบเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยไม่ดันพี่หรอกหนู เฮ้ยเดี๋ยวกันนะอืมพี่จะไฟใช่ไหมเอ้ย เมื่อกี้ทำไม โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอุ้ย damage แรง damage แรง damage แรงเหรอ damage แรงเหรอโฟมีเรือไหมมีเรือไหม ใครตายก่อนวะใครตายก่อนวะเฮ้ยอึ๊บเอาชิบหายแล้วเรือเรือเรือกู
ไปแล้ว อืมอืม
ลงเอาเรือแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเออลงมาไหนไหนไอ้นี่นะ
ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่
โอเคเรียบร้อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบนี่นี่นี่มาแล้วโฟพุ่งมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเขามีสูตรอะเขามีสเต็ปอะ
พุ่งมาเลย
ไอ้เกือบ
เดี๋ยวก่อนนะอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะอึ๊บอึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้าเรือกูอยู่ไหนวะเนี่ยเรือกูอยู่ไหนไปแล้วเอ้าชิปชิปชิปหายเลยชิปหายเลยเดี๋ยวก่อนนะกินหางก่อนกินหางก่อนโอ้ยมันฟื้นฟูช้าว่ะ
เอ้าชิบหายแล้ว
เอาเอา ของพี่แล้วของพี่
ไปแล้ว
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะตายกันไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหมามันขึ้นมาตอนไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งชน
อุ้ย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 เกือบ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 เฮ้ยมี
หลบสเต็ปครับผม
step ว่ะมี step ว่ะถ้าเกิดขับเรือนี่เลือดฟื้นฟูไหมเนี่ย ฟื้นเออฟื้นฟูโอเคเฮ้ยตอนนี้ซินามินี่ไปไกลมากเลยเนี่ยโฟโฟดูเมืองที่เราวิ่งมานี่คือแบบอยู่ใต้น้ำหมดเลย
คุณฟูพี่ให้กินอาหาร เนี่ยอะไรเนี่ยพี่ด้านหน้าด้านหน้านี่คืออะไร
เออด้านหน้านี่คืออะไรลอง
โอ้
<laughs>
ย
อ้าวโฟไม่ไปต่อแล้วเหรอโฟไม่ไปต่อแล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะอืมอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโฟโฟเอาเรื่องว่ะอืมอืมโอ้ยเดี๋ยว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 โฟใจเย็นโฟคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้นะ
ตายแน่เลยผม
<laughs> แล้วด้านล่างแล้วคือยังไงคือเรือ drop ลงไปอยู่ข้างล่างเหรอ เมื่อกี้มัน
ไม่ของพี่ที่ผมเมื่อกี้
ใช่เหรออ้าวชิบหายแล้วกู งั้นต้องขึ้นงั้นต้องขึ้น อึ๊บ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอเรือแล้วเจอเรือเฮ้ยอย่าอย่าวนกลับมาอย่าวนกลับมาดิอย่าวนกลับมาอย่าอย่าเท่ากันนะแล้วเมื่อไหร่เรือจะฟื้นฟูเนี่ยอ่าฟื้นฟูฟื้นฟู โอเคโฟอ้าวโฟล่อนลงไปแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โฟล่อนลงไปข้างล่างแล้วว่ะฮึบอึ๊บอืมแล้วกันนะเฮ้ยโฟทิ้งเรือว่ะโฟทิ้งเรือแล้วโฟอยู่ไหนวะ โฟทิ้งเรือแล้วโฟอยู่ไหนวะ <laughs> โอ้ยโอเครู้สึกว่าค่อยๆค่อยๆเกิดทีนิดทีนิดเฮ้ยโฟอย่าเล่นอย่างนี้นะแล้วแล้วโฟไปไหนวะ
พี่ไปไหนอ่ะ ด้านบนอ่ะ
อ้าว
ก็เรียกสเต็ปจุ๊กเรียกไว้
<laughs> เฮ้ยแม่ง เราอะไรวะเมื่อกี้เห็นเรือ อะไรวะ
ก็ผมก็ผมโยนเรือทิ้งแล้วก็นี่ไง
อ้าวโฟหลอกลวง
โอ้แม่งโคตรเท่โอ้โหดูขับ
โฟ ลวงหลอกลวงหลอกลวง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> หลอกลวงเหรอหลอกลวงเหรออุ้ยมันน่าติดเทอร์โบได้ว่ะน่าติดเทอร์โบได้ว่ะเฮ้ย้
ไปแล ว
ฮึบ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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่นี่ก่อนนะโฟ
เรือแตกเรือแตกเรือแตก
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหแม่งมี step ว่ะโอ้โหแม่งมี step ว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย
ฮึบ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยแม่งมี step เว้ยแม่งมีการวางน้ำมีการวางน้ำเดี๋ยวก่อนนะมีการวางน้ำเหรอมีการวางน้ำเหรอฮึบฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยโดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะโดนแล้วโฟไม่มี
ไม่ไหว
ender pearl ด้วยไม่มี ender อุ้ยชิปชิบหายมาจากไหนวะเนี่ย ไอโฟแม่งเกรียนว่ะเดี๋ยวก่อนนะกินอาหารก่อนโฟแม่งเกรียนว่ะปิดปิดปิดดับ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 โฟเกรียนว่ะเฮ้ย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 ครับตอนไหนวะไม่น่าไม่น่าว่าทำไมถึงเงียบๆที่ไหนได้แม่งคราฟไฟแช็กนี่ว่ะโถ
มันคือสเต็ปพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยไม่ถึงว่ะโอ้โห
ขึ้นมา พี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาดิ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวางแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึบฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยขี่ม้าได้นี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยจริงอึ๊บอือหือก่อนนะอุ้ยลงหลุมไปโฟลงหลุมไปลงหลุมไปลงหลุมไปโอ้โห ทำไมต้องวางบล็อกด้วยวะเวลาเล่น พี วี พี ทุกคนนี่ต้องวางบล็อกหมดเลยเหรอ ฮึบอึบอึบโอ้ยจะถึงแล้ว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 
เอ้ยนั่นพี่
จะถึงแล้ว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 แม่งอยู่แค่ข้างหน้าแต่ตีไม่ถึงอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตรพีคเลยจริงอุ๊บโอ้ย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 เกียนเกียนเกียนโฟอย่าอย่าโฟเกียนเหรอโฟเกียนเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว เอ้ยเอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหนื่อย
พัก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 เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้เรือลำใหม่แล้วโฟพี่ได้เรือลำใหม่แล้วเน่เน่
หมา
อ้าวดำน้ำเฉยเลยกูจะขี่ดำน้ำเฉยเลย
พี่ขี่พี่ พี่ถือดาบพี่ห้ามถือดาบใส่ม้าดิ
ใช่เหรออ๋อถือดาบใส่ม้าไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
มันกลัวมันกลัว
โอเค อ๋อมีงี้ด้วยเหรอวะ โอเคได้ flower มา ได้ flower มา อ่าโฟลงไปไหนโฟนี่ซินามิแม่งไปไกลมากเลยเนี่ย อืม โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้ยเกือบตาย
อุ้ย ตายปะไม่ตายเหรอ
เกือบตายเกือบ
ทำไมไม่ตายวะ <laughs> ทำไมมันไม่ตายโฟตอนนี้อาหารพี่จะหมดแล้วนะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะโฟนะโฟจะเอาไงอีกฮะโฟจะเอาไง <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยบล็อก redstone บล็อก stone นี่แม่งมีกี่อันไว้เนี่ยไม่เมื่อไหร่มันจะหมดไว้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะฮึบฮึบฮึบอึบอึบ <laughs> เอาชิบหายเรือไปไหนเรือแตกว่ะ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 เฮ้ยฮึบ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 อ่าโฟโฟอำลาซะเถิดโฟเอ๋ยอำลาซะเถิดอ่าขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วโฟอึบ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 เอาชิบหายแล้วจะขึ้นอ้าวชิบหายเรือแตก
ไอ้ไปเอาเรือเรือโหล ชิบหายละ
<laughs> เรือแตกว่ะเดี๋ยวก่อนนะโต๊ะ craft ที่โฟวางไว้อยู่ตรงไหนวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหนวะโต๊ะ craft ที่โฟวางอยู่ไหนวะแถวๆเนี้ยแหละจำได้อยู่นี่ไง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 
จะรอจนอาหารพี่หมดเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวก่อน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 อ่าได้โฟ
รอเล่น
craft แม่งหลายๆลำอุ้ยอะไรวะ
โอ้ยทำไมไม่ตายอะ
อะไรวะ มัน
creeper พี่ creeper
มาจากไหนวะเนี่ย นี่มันยังไม่มืดเลยนะแล้วตอนนี้โฟอยู่ไหนข้างบนมาอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแหมเรือลอยลำเรือลอยลำฮึบนี่นี่เรือลอยลำเอาชิบหาย
อืม เอ้ยเอ้ยหาแล้ว
<laughs> แตกอีกอู้ตายตายตายก่อนนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วฮึบฮึบเฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดูดูโอ้โหโอ้โห
เกียนเกียน move move มี move มี move โอ้ยโฟตกลงไปนี่แย่แน่ โอ้ยตกลงไปแล้วอะไรวะพี่ขึ้นโฟลงโอ้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งหลอกนี่หว่าโถเอ้ยโถโฟ
มันคือ step เลย
อย่าหลอกพี่เลยโอ้โหอยู่ตั้งข้างบน
ความเกรียน
อยู่ตั้งข้างบนว่ะแล้วกันนะโต๊ะ craft นี่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นเราเอาโต๊ะ craft เราครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ยเอ้ยเออ
ปึ๊
เอ้ยเกือบตาย
บ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่โฟเกียวพี่มีเห็นเหรอโฟเกียวพี่มีแม่งมีไฟแช็กนี่หว่าลืมไปเดี๋ยวก่อนนะไฟแช็กแม่งมีเดี๋ยวก่อนนะฮึบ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 ไปไหนครับ
โดดลงมา โอ้ยเอ้ย ยโอ้
ไปไหนก็ไปไหน โอ้ยร้อนแรงว่ะร้อนแรงว่ะอุ้ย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 โฟเอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยอุ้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 ยโฟเล่นงี้เหรอโฟเล่นงี้เหรออ่าเดี๋ยวก่อนนะเลือดมันไม่ฟื้น
ไปแล้ว เดี๋ยว ไม้พี่เลือดเต็มไหมแล้วก็มาบวกกันเลย
ได้ได้โอ้โหต้องฆ่าหมูอีกเดี๋ยวก่อนนะกินอาหารแป๊บโอ้โห
เอาเอาแบบเล่นไฟแช็กไหม
อ่าไฟแช็กเหรอไฟแช็กไม่เอาอ่ะพี่ไม่ถนัดว่ะอย่าอย่าอย่า โอเคแหมต้องรอนานไหมเฮ้ยต้องรอนาน อืม คีโฟ ไหนโฟอยู่ไหนเนี่ย โฟอยู่ใส
อีอี
แล้วนะ อันนี้จะมา
มาพี่มาเลือดเต็มไหมยัง
ยังเลย โอ้
โอ้ย
ยโอ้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 ยไม่หรอกโฟไม่หรอกโฟไม่หรอกโฟระดับพี่แล้วระดับพี่แล้วอุ้ย
โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ย
อุ้ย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 สาหัสเลยดิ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 
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย อุ้ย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 โตครับก็วางว่ะเฮ้ยโตครับก็มานะจุดจุดเนี้ยเย็น เย้ โอเคครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดตรงไหนวะเอ้าเกิดตรงนี้เหรอ
กว่าจะจบ ไม่ไม่พี่ผมทีพีมา
อ๋อ ที พี มาใช่ไหมโอเคครับผมความสนุกก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับภายในคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบผมนะฮะแล้วก็ชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบน้องโฟก็สามารถทำการไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามน้องโฟลิงก์อยู่ข้างล่างใต้ description แล้วนั่นเองก็วันนี้VictoryCastขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย